มาทุกคน มาอีกรอบหนึ่ง ผมว่าจะเปลี่ยนโอ้ความยากเพิ่มขึ้นอยู่กับ อ่า เหมือนแปะท่าเนี่ยมันก็จำเป็นนะตัวบัฟก็จำเป็นนะแต่ว่าผมอยากลองอย่างนี้ทุกคน ตัวนี้นี่ โมจิ แล้วก็รวมกับ นี่ครับ ตัวไหนเอ่ยตัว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 นี่ นี่ครับ ชิงกเบลชิงกเบลชิงกเบลูนะครับชิงกเบลูนะ อ่ามีเลือกแต่ละตัวด้วยว่ะเคสิบสามหมดอ่า เคสิบแปดชั้นหมดเลยก็ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวเจอเดี๋ยวผมเอาไปเล่นอันเล็กเออ <laughs> มาอันเนี้ย คือยังไงรู้ไหมครับคือโมเจียมันจะมีความสามารถของมันก็คือของ เมื่อ เรียกวิญญาณออกมาสามตัวใช่ไหมแล้วมันจะช่วยตีแต่ประเด็นคือไอ้พวกนั้นอ่ะมันขึ้นอยู่กับการการโจมตีของเราด้วย อ่าถ้าไปหาดูคนโหดๆที่ตอนนั้นแบบว่าทำเวลาเกี่ยวกับพวกธาตุไฟใช่ไหม เขาจะไม่เอาตัวนี้มาเป็นตัวตีหลักนะครับจะเอาเป็นเอ่อ จะเอามาเป็นตัว เอ่อไอ้นั่นอ่ะ เรียกตัวบัฟตัวบัฟนี่ฮะ นี่ จะเอาตัวนี้มาแทนเพราะว่ามันตีเร็วนะครับรถพีทเนี่ยตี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 แบบ แบบถ้ามันออกเร็วดีนะครับเพราะงั้น ผมก็เลยคิดว่าถ้าสมมติเอามาใส่ด้วยกันล่ะไอ้นี่ก็ตีเร็วไอ้นี่ก็ ขึ้นอยู่กับการ จำนวนการโจมตีแบบรวดเร็วแล้วก็ถ้ารวมกับไอ้นี่ก็เป็นเพิ่ม damage เข้าไปอีกเราลองดูฮะเซตนี้จะ work หรือไม่ work เรามาดูกันนะ จริงๆมันไม่เต็มนะเพราะว่าไอ้ไอ้กรีนเบลอะ ผมผมเอาใส่ชุดไฟอยู่ <laughs> มันไม่ได้ชุดมันเองเออผมหาของยากผมเลยเอามาใส่ใส่ด้วยกันไปก่อนนะตัวไม่ได้ตัวแบบตัวหลักเท่าไหร่ เมื่อแดจะสร้างเขตอาคมอืมเมื่อโจมตีจะได้รับลดเกราะป้องกัน พาทั้งหมดโอเคไม่เอา เอาแดดอีกแล้วฮะไอ้ที่เกี่ยวกับแดดผมโคตรชอบเลยดูดิ <laughs> โอเคเราต่อสู้ไปเลยฮะผมผมอยากรู้ว่าเนี่ยแดดมันมีนะนะแต่ถ้าสมมติว่าเรากด skill อ่ะมันจะถือว่า dash ไหมไม่ไม่เกี่ยวเนาะเออไม่เกี่ยวจริงด้วยครับ โอเค อืม ก็ไม่ได้เห็นผลต่างอะไรไปนะครับ อึ๊บอ่าโอเค ปึ๊บ แต่ก็คง เพิ่มขึ้นด้วยแหละจริงๆ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ ปั๊บ ดูดูดิตีดอกละแสนอะ กินกินเบลมัน buff อย่างนี้เลยตีดอกละหกหมื่น <laughs> แล้วนานอยู่พอสมควรนะทุกคนดูดิยังไม่หมดเลย คอร์ดีครับลดระยะ skill พิเศษเอ้ยความเสียหาย skill เหรอ เมื่อมีเกราะป้องกันลดต้านทานธาตุทั้งหมดลด cooldown skill พิเศษลงดีกว่าครับ โอเค วิ challenge ว่ะทุกคน challenge โด มานี่เลยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ปุ่มสองสามแล้วก็ปั๊บ ปับไอ้จริงเราควรเปลี่ยนมาตรงนี้เลยนะไอ้ตัวนั้นมันแค่เอามาเพิ่มเป็นสามหยดเท่านั้นแหละ <laughs> เป็นไงทุกคน แม่ง work ดูการันตีข้อสุดท้าย อืมอืมเมื่อ เอช พี เพิ่มความเสียหายครั้งสุดท้าย ห้าเปอร์เซ็นต์ เยลลี่ที่มีไม่เอาเราจะใช้ซื้อของเพิ่มเสียหายโจมตีครั้งสุดท้าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่ม ความเสียหายที่ได้รับจากศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอ้โหมันเป็นการแลกที่แรงมากแต่แล้วยังไงฮะ เลี้ยวยังไงดีฮะ ผมกลัวที่ไหนอะใช่ไหมเออ ปึ๊บ นี่ เออ แล้วก็แปะ เตรียมมอนเพื่อไปด่านต่อไปอ๋อยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ยโอ้ชอบ damage มากเลยว่ะ โคตรแรงโคตรแรงโคตรแรงแล้วมาในโหมดนี้มันเพิ่มมีอุปกรณ์เพิ่ม damage อีกโอ้ยเห็นเลข damage แล้วมันโคตรชอบเลยทุกคน <laughs> ขอแดดขอแดดชิว ไปบอสกลางเรา ปึ๊บ ตึ๊บดูฮะเดี๋ยวดูนะฮะบอสจะหายเร็วแค่ไหน อันนี้คือไม่มีตัวแปะธาตุนะทุกคน ปรับ <laughs> แล้วทุกคนรู้ไหมผมผมใส่ชุดอะไรใส่ชุดที่บอกว่าเอ่อต้องต้องติดแปะธาตุมันถึงจะ damage แรงนะทีนี้โอ้โหแล้วขนาดที่นี่แค่นี้ก็ไม่ก็แรงแล้วอ่ะ แช่แข็งเมื่อใช้ skill พิเศษจะสร้างกับป้องกันเท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เมื่อติดต้องหมายด้วยท่าไม้ตายจะมอบเอฟเฟกต์เผาไหม้ เอาไปก่อนเพราะว่าน่าจะดีสุดแล้วล่ะ เมื่อจากศัตรูจะมีออร่าเปลวไฟขึ้นมาโจมตีศัตรู อืม เอานี้แล้วกัน วัดเปลวไฟ ซ่อมบำรุงไอ้จริงๆเราก็ไม่มีฮิวด้วยนะจริงด้วย เอ้ยในนี้ก็มีของ นี่ มันมันหลอกเราไม่ให้เรารู้ ชืบมาเหมือนเดิม มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ ultimate dash ออกมาแล้วก็ปั๊บ โอ้ว้าวว้าว ตีดอกละแสนเป็นว่าเล่นไอ้น้องตีดอกละแสนเป็นว่าเล่นครับ ปักไป แล้วก็ skill ต่อดูดิโอ้โห โอ้โหมันไม่ยอมตายว่ะ damage แสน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 ขนาดนี้ โอ้กล้าสู้ไอ้น้อง ไม่มี dash โอเค เอาอันนี้ไปก่อน เอ้ยอันนี้อะไรโอ้ยเกือบแล้วไง เกือบไม่ได้ เราไม่สมบำรุงซ่อมบำรุงอะไรเราขลาบน้อง มา แปะเข้าไปหนึ่งปั๊บ ชึบสอง สาม แล้วก็ ultimate จึ๊บ ปะ บะบะบะ ปะปะปะ แปะป้ายไปนู่นเลยโอ้ skill ถ้าไม่ตายแล้วก็ จะมีคลื่นความมืด แล้วผมกลัวอะไรโอ้ยไอ้พวกนี้มันโหดนี่หว่า ชึบสองสาม ปึ๊บ ปึ๊บแดดหนึ่งแล้วก็ แล้วก็ skill ปับปับปับพับพับ มาดิมาดิมาดิ มาดิ แต่แต่ถ้ามีแบบ mark ทำ striker นะผมบอกเลย แตกไอ้พวกนี้แตกง่ายมาก อยากได้มีสี่ตัวเองเลย เดี๋ยวเราไม่ไม่ไม่ต้องมีตัว buff ก็ได้อืมน่าสนใจดีนะ เพิ่มความเสียหายที่รับสิบห้าแล้วเมื่อศัตรูที่อยู่ใกล้จะเกิดการปลดปล่อย อืมเมื่อจริงๆเป้าหมายพื้นฐานสามครั้ง อันนี้ดีกว่า อืมมอบระเบิดออกให้กับศัตรูที่โดนปลดปล่อยแล้วปลดปล่อยมันใช้ยังไงไม่รู้เหมือนกันว่ะ เราเอา น้ำแข็งไปก่อนอืมการต่อสู้ระดับสูง เราไปที่แบบโหดๆทั้งนั้น ว้าปึ๊บ อัพ แค่นี้ก็พอมั้งโหหมดแล้วหมดแล้ว ปับปับปับ ปาปะไป ผมว่าเฮ้ยอย่าดัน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 อ้วเนาะ ดันทำไมดันทำไมดันทำไม โอ้ดูดิ รวดเร็วรวดเร็วจัดรวดเร็วจัด ขอแดนไม่ได้เลยโอ้โหอันนี้ดีกว่า มา ชืบ เพิ่มเลยเพิ่มความเร็วในการโจมตีนานไปวิหลังจากแดดอันนี้น่าสนใจเพราะมันเกี่ยวกับแดดเพิ่มเสียหาย critical เมื่อโดนเอฟเฟกต์ลดความเร็วจากการเคลื่อนที่เอออันนี้น่าสนใจเหมือนกัน เพิ่ม damage หืมอันนี้ก็น่าสนใจ อันนี้ก็มา <laughs> เอาหมดเอาหมด เค เออลดการเคลื่อนที่เออเรามี dash อันนี้อยู่นี่หว่าโอเคได้อยู่ได้อยู่ เสียงเสียงเฟซผมเองนะครับทุกคน แป๊บหนึ่งนะฮะ อึ๊บ โอเค skill โอเค โอ้โหโอ้โหดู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 โอ้โหแสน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 ปั๊บ skill มา skill มาแล้วตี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 ลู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 โอ้โหตีโคตรเร็วน้องตีโคตรเร็วน้อง อืม เมื่อมี เอช พี สูงสุดไม่เอา อันนี้ สวยงาม อันนี้โอ้เมื่อตีธาตุพิเศษหรือธาตุไม่ตายเอาไว้นี่แอป ประจำโตนี่แหละ โอเค ใกล้จบละ ปึ๊บ โอ้ยตีเร็วตีเร็วจัด ขนาดตัวธรรมดาปึ๊บสองสามโอเค ปึ๊บ อืม โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บ เพราะเรายิ่งแดดเร็วก็เรายิ่งมีเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมาย โกลาหลโกลาหลมากๆสองสาม ทีนี้หมดละพอแล้วน้องแดดมา โชโชชาชาชาโช ตีเป็นแสนตีเป็นแสน ตีเป็นแสนแขนไม่ได้จับนี่มามามา อืมอืม ยอดเยี่ยม เมื่อ เอช พี เมื่อฟื้น เอช พี จะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม แล้วรอบนี้เราไม่ได้เอาไอ้นั่นมาไม่เป็นไรเราเอากระบาด ยักษ์ดีกว่า ต่อสู้ challenge มา มาเถอะ เราลองโดนไอ้ตัวเนี้ย เสร็จทุกรายโอ้โห Meteor อือหืออือหืออือ Meteor อีกมั้ยนะ Meteor มาอีกไหมนะ ปา ultimate ครับ โอ้โห เวอร์จัดจัด เส้นใกล้เคียงก็ความเสียหายคลิ อืม ที่ด้วยการโจมตีปกติเจ็ดครั้งจะสร้าง โอ้โหเมื่อโจมตีศัตรูด้วยการโจมตีพื้นฐานห้าครั้งจะติดระเบิดแล้วก็ระเบิด เมื่อครบสามวิไอ้นี่ดีกว่า เราไว้ตีบอสทั้งนั้นเลยอะเพราะมันส่วนมากมันรับ damage เรากันไม่ได้หรอกครับ <laughs> damage เรามันขี้โม้จัดจัด มา ปาก อุ๊ยไอ้นี่ไอ้นี่มีฮิวมีฮิว เราไม่ไหวละไอ้น้องหนึ่งสองสามโอ้โหมีเทโอมาโอ้โหฮิวฮิวไม่ไหวฮิวไม่ไหวเขาเรียกฮิวไม่ไหว โอเค ปั๊บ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  skill ปักจึ๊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 กปั๊บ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  โอ้ยโอ้ยเป็นเป็นเป็นอะไรที่ตีมันมากนะครับคิดดูว่าถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยโอ้โหไม่มันขนาดนี้จริง เมื่อจำกัดศัตรูจะเพิ่มความเสียหายทั้งหมดอืม นี่เลยอันนี้จริงเรา refresh ได้แต่ว่าไม่เป็นไร โอ้โหเรารออะไรอะระดับสูงทั้งหมดนั่นแหละ หนึ่งสองสาม อืม จุ๊บ โอ้โหห้าแสนโอ้ย damage โอ้ย damage อะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โหปักไปแหละ skill พิเศษโอ้โห วิดีโอก็ลงอีกโอ้โห ทุกคน แม่งเออเออเออหมดหมดนี้ทำมาแม่งมันจริงว่ะทำเป็น roguelite ได้มันมันเข้าเขาเราจริงๆล่ะว่าโจมตีแต่ว่าหมายพื้นฐาน อือฮึซ้อนทับสูงสุดยี่สิบอันให้ศัตรูเลย เมื่อโจมตีแต่ว่าหมายด้วย skill พิเศษ ทำให้ตายแต่เอฟเฟกต์จะหายไป เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะแช่แข็งช่างมัน แล้วแต่มันจะเจ้าแช่คงแช่แข็งแล้ววะ เอออัตราคีสามสิบแต่เพิ่มความเสียหาย แรงขึ้นเฉยๆเราเราดูไม่ได้ใช่ไหมว่าตอนนี้เราคลิเท่าไหร่มันก็ดูได้ไหม อืมนี่ไงมีรายละเอียดอยู่ ก็ดูไม่ออกอยู่ดีอ่ะ มันมันไม่บอกมาเป็นตัวเลข อืม จะเพิ่มความเร็ว แค่นี้ยังตีเร็วไม่พอหรอได้ ถ้าบอกว่าไม่พอเราก็จะเพิ่มให้มันพอเลย ลดเกาะ อืมอ่ะไอ้นี่ก็น่าสนใจ ไปเรา ปึ๊บ เราเหมือนเดิมฮะเอาไอ้ตัวนี้ทำการปัก จึงสองสามปุ๊บ หนึ่งสองสามแล้วก็ปัก skill วับ ฟึบ skill ปับพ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 ับปักไปแล้วก็ตีเร็วอีกหกสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะหกสิบเปอร์เซ็นต์คุณทุกคนดูทุกคนดูการการฟันแบบรูดรูดเร็วแล้วก็ skill แบบต่อเนื่องแล้วก็ skill โอ้ตะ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  ไอ้เหี้ยโดนกิน โอ้ยเฮ้ย หมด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 เค้กหมดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอร่อยอร่อยเกินอร่อยเกินเราอะเราอร่อยเกินกดผิดด้วยไง โอ้โหแล้วโดน damage แบบ per second ของเราโอ้โหเกิน easy ครับโดน ระดับหกก็ easy โอ้เยี่ยมยอดมากโคตรมัน เอ้ย มันไม่บอกด้วย damage เราทำเท่าไหร่ต่อต่อต่อ ต่อด่าน ไม่งั้นนี่ over จัด โอ้ เชี่ยดูอีกสองครั้งจบ และรี cooldown อีกสี่วัน <laughs> เอาเนื้อเรื่องในล็อบบี้ไหนอะอ๋อที่นู่นนะครับ แต่นี้เราก็มาแบบกิว รับเยลลี่ขึ้นเพิ่มอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ้าวอันนี้แหละน่าสนใจเราก็จะได้ไอ เนี่ยแหละก็เราก็จะได้เยลลี่มาเพิ่มอ๋อได้เยลลี่เยอะขึ้น อันนี้รับ เพิ่มความเสียหาย เพิ่มความเสียหาย อัพไปก่อน อย่างละหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าไม่มีโอเค เรามาดูนี้ดิอ๋อยังไม่ได้ครับนี่มาคุยกับนี่ episode สอง episode สามต้องพอยชำระโอเค ยึบไม่มีอะไรมา อืม บางทีก็กดได้บางทีก็กดไม่ได้ผมงง มาเพิ่ม refresh ไม่ได้ refresh สักที มา โอเค หมดแหละ อือมีอะไรอีกนี้ อ๋อ หมดแล้วนี้เคลียร์ไปทีละอัน สวยงามมากครับทุกคนโอเควันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะเหลือรอ <laughs> ก็หมดหมดจนภัยก็น่าจะแค่นี้ครับยกเว้นแบบใครอยากจะ ลุยกันมันๆอีกก็อาจจะไปหาเล่นกันเองได้หรือว่า เอ่อถ้ายังไงก็บอกผมแล้วกันนะครับผมผมรู้สึกชอบมากผมเล่นแน่นอนอืมโอเคอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเคผมผมชอบอยู่ เพราะว่ามันเพิ่มกันคือมันมีตัวนี้มาแล้วแหละตัวใหม่อ่ะตัวใหม่คือการโจมตีปกติแล้วมันแบบเร็วมากแต่ตัวอื่นก็คือต้องรอ ultimate ไงครับซึ่งมันจะโหดอย่างเช่นซันเดย์เงี้ยรอระเบิดโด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 ดมันโหดก็จริงนะแต่แป๊บเดียวมันก็หมดนะครับ สวยเนี่ยแบบมันมันใช้ได้ตลอดเลย skill ฟันกว้างมันอะแล้วด่านเนี้ยมอนเยอะมากเลยเออ ชอบมากครับทุกคน เยี่ยมยอด <laughs> ก็ โหรับกันนอนๆโอเคครับ บ๊ายบายครับนี่